ครับสวัสดีนะครับ บ้านสวนบอนไซนะครับเดี๋ยวจะ พามาดู สนทะเลนะครับ มาดูกิ่งตอนสนทะเลครับ ตอนไว้เมื่อ สิบวันที่แล้วนะครับ ควั่นไว้เนี่ยครับควั่นไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ควั่นไว้แบบนี้ นะครับแบบนี้ ควั่นไว้ประมาณสิบวัน ก็เอามาหุ้ม หุ้มแบบนี้อีกสักเนี่ยครับตอนเนี้ยได้ประมาณสิบวัน ก็ถือว่ารากอ่าโอเคนะครับเนี่ย รากเยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ นะครับ อ่าถ้าอย่างนี้ก็ตัดไปปลูกได้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยตัดไปปลูกนะครับ ก็ถ้าถ้าควั่นเสร็จแล้วก็ถ้าเราไม่ขูดเลยนะครับถ้าถ้าเราไม่หุ้มเลยก็ อาจจะทิ้งไว้สักควั่นควั่นแล้วก็ไม่ต้องขูดนะครับ ควั่นแล้วก็ปอกเปลือกไว้เฉยๆอ่าอันนี้ เนี่ยครับ ควั่นแล้วไม่ได้หุ้ม อ่าไม้เขาก็จะ สร้างเนื้อเยื่อเพื่อที่จะเชื่อมอ่า ท่อท่อน้ำเลี้ยง อ่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราจะจะหุ้มเนี่ยเราต้องขูดออกก่อนนะครับเพราะว่าอ่า ช่วงที่ฝน ฝนมาเนี่ยแผลเขาจะ รักษาแผลดี แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่าหมายถึงว่าถ้าถ้า ช่วงที่เราขูดไว้เนี่ย ช่วงที่เราควั่นไว้เนี่ย อ่าถ้าฝนไม่มา อ่าอากาศ อ่าอากาศแห้งเขาก็จะ ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยเดิน เขาจะสร้างกระเปาะตรงเนี้ย เพื่อที่จะ อ่ามีรากออกมา ก็เราก็เอามาหุ้มครับมาหุ้มแบบเนี้ย จริงๆสักสักห้าวันเนี่ยถ้าถ้าอ่ากิ่งไหนเขาสมบูรณ์มากกิ่งไหนเขาพร้อมมากสักห้าวันเนี่ย อ่า เขาก็จะแทงทะลุออกมาเลย อันนี้ก็คิดดูครับสิบวันสิบวันก็ได้ได้ได้มายาวพอสมควรรากโผล่มายาวพอสมควร นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูกิ่งที่ ผม ตอนไว้เมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ มาดูว่าออกมาหรือยัง อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับสี่วัน เริ่มมาแล้วครับ คือควั่นไว้ควั่นไว้พร้อมกันนะครับควั่นไว้กับพร้อมกับต้นเมื่อกี้ แต่ว่าอ่าอันเนี้ยเพิ่งจะมาหุ้มนะครับ เนี่ยครับ ออกแล้วครับ อันนี้จริงๆอ่าเป็นกิ่งที่ผมเป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์มีอยู่ผมมีอยู่สี่ต้นต้นประมาณนี้ครับ ก็ กำลัง กำลังว่าจะ รอเพื่อนๆมา อ่าใครอยากได้ก็มาตอนเอาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ถ้าใครสนใจอยากได้ก็มาตอนเอานะครับถ้าอยู่ใกล้สวนที่ อ่าเชียงรายนะครับที่บ้านต้าเชียงราย บ้านต้าขุนตาลนะครับ อ่า ก็ก็มาตอนเอาได้ครับเนี่ย นี่ครับ อ่าอันนี้ก็ควั่นไว้ อันเนี้ยถ้า ถ้ามาหุ้มนะครับก็ประมาณสักอ่าเนี่ยครับสี่ห้าวันเนี่ยเขาจะงอกละ เนี่ยครับ เขาจะเปิด อ่าเกิด กระเปาะ นะครับ เกิดเป็นตุ่มรากแบบนี้ครับ นะครับกิ่งหนึ่งที่ยังไม่ยังไม่ได้หุ้มก็เดี๋ยวว่าวันอีกวันสองวันนะครับเดี๋ยวว่าจะมา ว่าจะมาหุ้มมาละ เนี่ยครับกิ่งพวกนี้ใช้ได้หมดครับเนี่ย เนี่ยครับกิ่งพวกนี้ ใช้ได้หมดเลย โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ